เฮ้ย ของอะไรมันเต็มไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ย ฮึบฮึบฮึบเอ้ย โหเธออยู่เปล่าฮัลโหล ดีไหมเนี่ยอยู่ไหมเนี่ยฮัลโหลเธอ
โอ้ยมีอะไร เรียกทำไมตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยโอ้ย อ่ะว่าไงมีอะไร
เธอว่าเราจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปจริงเหรอ ใช้ชีวิตแบบไม่มีตังค์หาเช้ากินค่ำไปวันๆจริงเหรอ
โอ้ยแล้วเธอให้เราทำไงอ่ะ เหมือนพูดแล้วทำให้เรารวยขึ้นอ่ะ
อ่ะเธอดู
ไหนเอามาดูสิ
สามีภรรยาทะเลาะกันฆ่ากันตายยกครอบครัว สาเหตุการตายพบว่าสามีเป็นคนลงมือฆ่าหันศพแล้วจับยัดหุ่น แล้วฆ่าตัวตายตามภรรยาไป พบว่าในบ้านมีทรัพย์สินเงินทองเป็นจำนวนมากแต่ว่าไม่มีใครกล้าไปเอา เพราะวิญญาณที่นั่นเฮี้ยนมากเหลือเกิน มีข้อความทิ้งไว้หลายฉบับทิ้งไว้ในบ้านเขียนว่าใครก็ตามที่เอาสมบัติกูไป คนนั้นจะต้องชดใช้ด้วยวิญญาณแล้วโดนจับยัดหุ่นแบบกู เชื่อว่าวิญญาณคงห่วงทรัพย์สินสมบัติเป็นอย่างมากถึงขั้นเฮี้ยนขนาดนี้ <laughs> ไร้สาระ ของผีผีมันจะมีจริงได้ไงล่ะโอ้ อะไรก็ไม่รู้ป้าป้าป้าไปดีกว่าป่ะ
เฮ้ยรอได้สิ
ว้าว เขาว่าที่นี่มันดูน่ากลัวกว่าที่คิดนะ
มาถึงขนาดนี้แล้วก็เดินเข้าไปเลยดิไป
โอ้ทำไมที่นี่มันมืดจังเลยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเสียงแปลกๆอ่ะเธอเขาไม่ชอบเลย
เฮ้ยนั่นมันเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ไหนเธออยู่ไหน ฮะเธอตัวใหญ่บักคักเลยอ่ะรู้เปล่า <laughs> ตัวใหญ่บักคักเลยอ่ะ
มันก็ตัวเท่ากันไหม
เอาเหรอตัวโคตรใหญ่เลย อ่ะซึ่งผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่าที่เราเข้าบ้านผีสิงมาแบบเนี้ยเพื่อที่จะขโมยเงินจำนวน 30,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมมา
ตัวเท่ากันนั่นแหละ
แบบนี้มันจะไปน่ากลัวอะไรวะเธอใช่ไหม
อืม
แค่แบบผีโง่ๆ เขาไม่เคยกลัวหรอกแบบผีเราบอกเนี่ย จริงๆไม่เคย
ให้ประจานไหม
ประจานอะไรก็ไม่เคยกลัวจริงๆ มากลัวอะไรผีชีวิตจริงเขาไม่เคยกลัวหรอกเนี่ยเขาเนี่ยตามเขามา เออตามมาตามมา
ผีนางรำที่เล่นเมื่อกี้อ่ะ
อะไรเหรออันนั้นไม่รู้เรื่อง
มีแต่คนร้องกรีดอ่ะ
ก็แค่กลัวผีไทยไหมไม่ได้กลัวผีอังกฤษเท่าไหร่
จริงว่ากรีดไม่หยุดเลยนะ
อะไรใครกรี๊ด
ใครมันจะขโมยได้วะ30,000
เนี่ยเขาจะไม่เหมือนก่อนแล้วน่ะ
อือหือ นอนกองกัน รักกันกลมเกลียว
ใช่ไหม อุ้ยเธอห้องนี้น่ากลัวว่ะ เฮ้ยเธอ
แอร์ผอพึ่งรอลิง
เธอ เธอ มันต้มอะไรไว้ให้เขาจะบอกเธอ เมื่อกี้เหมือนมันเป็นน้ำใสๆอยู่ไม่ใช่เหรอพอไฟกระพริบปุ๊บน้ำมันแดงเลยอะ เธออะไรตัวเนี้ยมาจากไหนอะ
มันอยู่มีอยู่แล้วอ๋อ
ฮะตัวเนี้ยใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แน่ใจว่ามันมีอยู่แล้ว มันจะไปยากเลยเธอแค่10,000กว่าเอง
ไม่แน่ 30,000เลยนะ
เออใช่แค่30,000นะ เฮ้ยนี่ไงเหล้าขโมยได้เธอ18,000ละ เนี่ยยากอะไรเห็นไหม มันไม่มีอะไรหรอกไปห้องอื่นไหม ใครมันจะไปกลัวแบบนี้ แบบนี้มันไม่น่ากลัวหรอกเอ้ามันทะลุได้อะ
เดี๋ยวเอง
อ๋อ เนี่ยเข้าไปห้องนั้นสิห้องนั้นเลยไม่เข้าเลยอ่ะ นี่ห้องนี้ห้องนี้
ไม่อะ เอารอด้วย
อ๋อมันเปิดมันแบบเชื่อมกันหมดเลย นี่ไงเธอเงินเต็มเลยอ่ะดูดิ โอ้โหเงินทั้งนั้นเนาะ
อืมอืม
อะไรอ่ะมันบอกว่า it behind เธอมันบอก it behind ด้านหลังคุณเฮ้ยเธอตัวด้านหลังเธอดูในกระจก ดูในกระจก
เห็นอยู่
ไม่มี ไม่เห็นมีอะไรเลย
อย่ากรีด
เฮ้ยตัวในกระจกอ่ะเดี๋ยวทำไมในกระจกมันถึงไม่มีตัวนี้อ่ะ
แสดงว่าตอนนี้เป็นผีเหรอ
เขาไม่รู้แต่ที่รู้คือ เมื่อกี้มันบอก it behind ไม่รู้เอาไปไงไอ้นี่มันตันทางอยู่อ่ะ
ออกไปยังไง ออกไป
อ๋อ เขาว่าปิดประตูขังมันไว้ด้วย อันนี้คืออะไรอ่านโน้ต เขาบอกว่าอย่าหันหลังอย่าหันหลัง
เชี่ย ไปแล้วด้วย
เออเหี้ยเนี่ย
ไปเถอะ
เออบอกอย่าหันหลัง
ออกไป ไปยังไงไปยังไปทางไหน
ไม่รู้เธอ
กลับไปหน้าแรกเลย
อย่าบ้าอ้วนน่ากลัวมาก ผีเหี้ยเนี่ย
ไอ้แมวเร็ว เร็วออกไปยังไงออกไปหน้าแรกเลยอย่าไป
มันนึงอ่านใหม่ดิ เขาบอกว่าห้ามกลับไปไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ
ก็มันเขียนบนกระดาษไว้อะ
อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่มุมนี้ก็ได้
เขาเก็บตังค์ก่อนทั้งนั้น ไม่รู้ว่าเขาจะมีกระจิกกระใจขโมยตังค์ต่ออ่ะเท่าทีนะ อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยเธอ เดี๋ยวแล้วมันเดินมาได้ไงตอนนั้นน่ะอ้าวแล้วตัวที่กองอยู่อ่ะ ตัวที่กองอยู่หายไปไหนแล้วอ่ะ เออตัวที่กองอยู่หายไปไหนแล้ว ตัวนี้มาจากไหน
ก็นี่
ดูคอมันดิ
โอ้ย รอด้วย
อุ้ย เธออยู่ดีตัวนี้ก็มาจากไหนไม่รู้ เอ้าแล้วตัวที่ต้มน้ำอยู่ไหนอะ
กินแล้วแต่
แต๋วแตกดิแล้วอะไรอะ
แต่เขาบอกอยากกลับไปนะ
มันบอกว่าอย่าหันหลังมั้งไม่รู้อะ เธอก็อย่าไปเชื่อเยอะจริงๆมันไม่มีอะไรหรอก อ้าวเดี๋ยวหัวหายไปไหนเอา
เออรับตาก่อน
เฮ้ยเอ้าเขาได้กุญแจมาเพิ่งเห็น อ๋อไม่เขาได้มาตั้งนานแล้วนี่หว่าลืม เธอ hallway คือห้องอะไรอะ
อืม
hallway คือห้องอะไร
อืม
hallway คือห้องอะไร hallway
ไม่รู้
ได้กุญแจห้อง hallway มา ประตูบ้านหรือเปล่า
อืม
เปิดไม่ได้ ไปตามมา
เอากระทะป้องกันไว้ เอากระทะฟาดมัน
เดี๋ยว ไอตัวนี้เดินมาจากไหนเดี๋ยวเมื่อกี้ตอนที่เรามายังไม่รู้ไม่ใช่เหรอ
เออเร็วเอากระทะฟาดมัน
อ๋อนี่ไงห้องนี้ไงเธอไปดิตามมา
ไปดิ
โหน่ากลัวมาก อ๋อมันว้า
<chuckles> อุ้ยไปมัน อุ้ยไอตัวนี้มาจากไหน
เออไม่น้องแบบน้องอยากมาเยี่ยมชมเราไงมันมาเยี่ยมเราเฉย บนเก้าอี้น่ากลัวมากเขาไม่ชอบเก้าอี้ที่เลย
อยู่ดีเออ เมื่อกี้กำลังจะบอกว่ามันมีอะไรตกลงมากำลังจะพูดเลยแต่พูดไม่ทันอะ
ขอร้องไห้
น่าสงสารนะโอโอ้โห
ขอร้องไห้เลย
น่าสงสารโอ้ย
ตกใจ
โอ้ย โอ้ย
ขอตกใจ
โอ้ยน่าสงสารไม่เป็นไรนะ
เนี่ยร้องไห้เลยเมื่อกี้ ตกใจ
โอ้ย
ผมไม่บอก
ไม่จะได้
ให้เร็วกว่านี้
เมื่อกี้เพิ่งเห็นขามันห้อยลงมา
อ๋อเฮ้ยเธอใครมองเราอะ
อุ้ย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
อุ้ย
เดี๋ยวไอ้ตัวด้านหลังมาจากไหนอะ
หันข้างห้องเฮ้ย
ไอ้ตัวด้านหลังมาจากไหนอะ
อุ้ยห้องนี้น่ากลัวว่ะ
เออ
โอ้น่ากลัว
ใครอ่านข้อความนี้ก็แปลว่าอะไรอะแปลว่าคุณแบบมาเจอฉันแล้ว
อุ้ยได้ตังค์2,200แล้วเร็วรีบมา
เหรอ
อุ๊ยกุญแจกุญแจ
22,000ดิ 22,000ดิ
เอาตังค์ยังเอ้ยกุญแจยังเนี่ยกุญแจ
เอาแล้วเอาแล้ว storage ห้องเก็บของ
โอ้โห
ไม่เธอตรงนี้เก็บได้โอ้เยอะเลยอ้วน มาเก็บมาเก็บโอ้โหเก็บได้เยอะเลยอ่ะ อ๋อได้นิดเดียวเอง
อุ้ยเร็วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เร็ว24,000แล้ว25,000แล้ว
ฮะเธอเดี๋ยว
อืมไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ยเจอเหี้ยแท้
ฮะ เธอ อ้วนรู้ไหมเธอมันนี่ห้องมันเปิดแล้วเดี๋ยวรู้ไหมว่ามันขยับทีละก้าว
ๆเนาะ
เห็นไหม เธอเห็นไหม เธอเห็นไหม อ้วน มันหายไปแล้ว
อุ้ยอยู่ไหนอย่าทิ้งไว้คนเดียวดิ
เธอ เอ้าไม่ใครไหนเธอพูดอะไรอยู่เมื่อกี้เดินมาดิ
เอา
นี่ ไอ้อยู่ไอ้ตัวนี้มันก็มาจากไหนไม่รู้อ่ะ เธอกลัวเธอกลัวเหรอวะแค่ตุ๊กตาเฉยเธอกลัวแค่ตุ๊กตาเหรอวะฮะถามจริง
หันหลังมากูก็ท้าฟาดแล้ว หันเอาหัวหันมากูก็ท้าฟาดแล้ว
เธอกลัวตุ๊กตาเหรอวะถามจริง
แหม
อันนี้อะไรอ่ะมันเป็นรอยฝังอะไรอ่ะ
บยานตาย
picture อะไรอ่ะอันนี้ bedroom อะไรคืออะไรทำไมยังไง
เห็นถังหรือเปล่า มีอะไรเก็บได้ไหม มีอะไรเก็บได้ไหม
นี่เป็นโอ้ยเป็นขาแขนขาคนอ่ะ มันมีเห็ดงอกมาเนี่ย
อุ้ยใต้ดินน่ากลัวมาก อุ้ยออกไปได้ยัง
มันเก็บอะไรไม่ได้เหรอลองดูดิขโมยอะไรได้ปะ
ไม่มี
หามาแล้วใช่ไหม
อืม
ใครมันจะกลัวเกมสี่เหลี่ยมวะ
เออเดินไป อืม
อุ้ย
ยินเสียงอะไร
เสียงมันประตูมันปิดไงเขาปิดเองอะ
สะดุ้ง น่ากลัวมาก Oh my gosh อุ้ยอุ้ย
อุ้ย เขาว่าอันนี้ตัวจริงว่ะ ใช่ไหม
ไปดีกว่า อืม ของแท้ของแท้
สำรวจให้หมดสำรวจให้หมดก่อนสำรวจให้หมดกัน
หมดแล้ว โอ้ยน่ากลัวมันมาจากไหนเนี่ยตอนแรกยังไม่มีเลย
อุ้ยด้านหลัง ไอ้ด้านหลังมาจากไหนอะ
ไปเถอะ
เธอก็ กระดาษมันเขียนว่าอย่าหันหลังให้มันไม่ใช่เหรอ
กูก็หันหน้าตลอด
เธอเลยเจ๊นี่มาจากไหนอะ
กูว่าของแท้ว่ะไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ไหม เฮ้ยมีตังค์อยู่นี่ไง
อุ้ย
เธอมาจากไหนอะ เธอไม่ต้องการมันตอนนี้อ้าวมันคืออะไรอะ
ไม่รู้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  ฉันก็ไม่รู้
ไม่มีอะไรห้องนี้ไปได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็เหลือห้องนั้นแหละ เขาว่าตัวแดงอะตัวจริงว่ะใช่ไหม
อืม ของแท้
หายยัง ยังไม่หายหันหลังให้มันนะ นี่ไงเธอ ท่าเหมือนกันไหมเป๊ะไหมเป๊ะไหม เป๊ะเลยอ่ะท่าเดียวกันเลยอ่ะ อันนี้ห้องนอนมันหรือเปล่า
อืม
ท่าเดียวกันเลยอ่ะ เธอเขาว่าปิดประตูดีกว่ามันจะได้เข้ามาไม่ได้
เหรอ
หรือว่าเราจะออกไปไม่ได้วะเธอว่าไงวะ
อืม
ระหว่างเราเข้าไม่ได้กับออกไม่ได้อะ นี่ไงเธอประตูนี้เปิดได้ อุ้ยเซฟอุ้ยตู้เซฟลับเธอ
เร็วอีกนิดเดียว
อยู่หลังรูปภาพเฮ้ย
ไหนอยู่ไหน
เห็นไหมเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เหลือดิ เราเข้ามาบุกรุกในห้องนอนมันเลยนะเว้ย
เออใช่ไหม
มันจะดีเหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไปปิดประตูตรงนู้นดิ โอ้ยปิดประตูตรงนู้นอืม
เกิดอะไรขึ้นมัน
อืม
เธอ มองไว้ก่อนมองไว้ก่อนมองไว้ก่อนมันบอกโปรดระวังหุ่นทุกตัว
อืมขำเหี้ยเลย
เธอจ้องมันไว้นะ จ้องมันไว้นะจ้องอยู่ใช่ไหม
อืม จงตาไม่กระพริบ
เขาบอกว่าระวังหุ่นไว้คือ
นิวอีกพันเดียว
แล้ว 400เถอะ
หนูอีก300อีก300โอ้ยพอแล้ว
วันเดินมา
เต็มเต็มตาเลย
มันบอกว่าให้ไปห้องใต้ดินไอห้องที่เราไปเมื่อกี้เพื่อไปเปิดวงจรไฟฟ้า
ไปดิ
เออกลัวแล้วขาเราสั่นแล้ว
อืม <laughs> อยากไป
ไอตัวนี้ยังไม่ทำอะไรเราใช่ไหมเธอจ้องมันกันจ้องมันกัน มองไว้มองไว้มองไว้ เธอ ห้องนี้ห้องนี้ เฮ้ยอะ ยัง เดี๋ยวอะไรคือมันจำสองรอบวะเมื่อกี้ใช่ไหม
คุย
มันมาสองรอบวะเมื่อกี้
อุ้ย มันมาแล้ว
ใช่เหรอเธอมองไว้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 ก่อน
ไม่ เห็นอะไรเลย
อ้วนมองตรงทางประตูไว้เดี๋ยวเขาเปิดให้
โอ้ยมันอยู่ไหน
อ๋อนี่ไงอันนี้คือศพภรรยามันเธอ
ไหน
จำแขนขาที่อยู่ตรงนี้ได้ไหม
โอ้ย
เธอจำได้ไหม เนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะแขนขาพวกเนี้ย
เออฉันที
มันเป็นของไอ้คุณนายหญิง
ไหนตอนเนี้ยเธออยู่ไหน
หาตัวเธออ๋อโอเคต้องหาฟิวโอเครู้ละฟิวไหนเราต้องขึ้นไปหาฟิวไอ้อ้วน เธอจำไอ้ที่มันบอกว่าเราไม่ต้องการใช้ตอนนี้ได้ปะ
อืมจำได้จำได้
อืม ไป
เธออยู่ไหน
อยู่ทางหน้าเธอนี่ไง <coughs> เขาก็กลัวเหมือนกันนั่นแหละเธอ โอ้ยหายไปแล้ว เธอเห็นศพนั้นอยู่ใช่ไหม
อืม
เออนั่นแหละจริงๆอ่ะคือศพภรรยาเว้ย อ๋อ อ๋อเขาลงปิดอ้วนไปเปิดก่อน เฮ้ยทำไมมันตามหลังมาอีกแล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะ เขามองอะไรไม่เห็นเลยจริงไหม ตามมา
อืม
เขาเก็บแล้วเธอ
อืม
มันบอกว่าใส่ฟิวส์แล้วก็เปิดไฟซะ เธอมา
อยู่ไหนอ่ะ
เธอไปไหนเขาอยู่นี่อ้วนเขาอยู่นี่อ้วนเธอหันมาเธอหันหลังมาหันหลังมา เขาอยู่นี่เธอไปไหน ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวประตูมาเออใจเย็น คือเขาได้ยินเสียงมันคลานมาเธอรู้ไหมเนี่ย
อืม อืม
มันดังตึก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 คลานมารู้ได้เลย
อืมอืมได้ยิน
นี่มันน่ากลัวมากเลยอ่ะผีเหี้ยอะไรเนี่ย
ระหว่างหัวใจวายตายกับเล่นจบ อะไรจะเกิดก่อน
ใส่ฟิวอ๋อใส่ฟิวใหม่ อะไรอ่ะอ๋อ อ๋ออันนี้ลืมตกใจจริงๆคือไม่เห็นไม่ใช่หรอกก็เลยไม่ตกใจ
อืม
โอ้โหแล้วดูชิ้นส่วนแบบ ไม่รู้ชิ้นส่วนแบบ
เมนูเห็ด ไปไหนต่ออะ ไปเดอะคี
นี่มา หากุญแจกุญแจอะไรอ่ะกุญแจอะไรอ่ะเอ้า
หากุญแจอะไรอีก
กุญแจอะไรอ่ะ กุญแจอะไรวะเธอ
ไม่รู้เหมือนกัน
คือตอนนี้คือเสียงอะไรดังตื้อได้ยินไหม
อืม อือหือกลับมาอีกแล้วเหรอไม่อยากกลับมาเลยอ่ะ
คุณนายอยู่ที่เดิมอยู่ คือมันจะไม่มีอะไรใบ้เราเลยเหรอ ก็แบบอะไรอยู่ไหนที่ไหนยังไง อันนี้อะไร
อุ้ย
ไม่น้องทำท่าเนี้ย เฮ้ยเธอมานี่ดิเดี๋ยวเพิ่งเห็นรู้ไหมทำไมน้องมันทำท่านี้
กุญแจเหรอ
เธอดูมาเธอดูมาเห็นอะไรไหมเห็นปุ่มอะไรไหม เห็นอะไรวะเออ
อืม
เจ็ดมีกุญแจอยู่นี้อ้วนเฮ้ย อันนี้ก็อะไร safe key เขาบอกว่าให้ไปเก็บเงินก้อนใหญ่เธอ
อยู่ไหนอะอ๋อห้องเซฟ ห้องคุณนาย
เอานี่ไงมันชี้บอกอยู่อ๋อหุ่นมันใบ้เราอยู่อ้วน เธอเชื่อไหมว่าเก็บปุ๊บ
แน่นอน แป๊บนึงเข้ามุมก่อน
มาเก็บด้วยกันดิ
เอาเลย
เฮ้ยเงินเป็นแสนเลยนะเว้ย เอาตีทำไมอะเก็บอยู่ เก็บอยู่เก็บอยู่ เอาเก็บอยู่เขาเก็บเองเขาเก็บเองเขาเก็บเอง อ๋อยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โหเธอ ดูดิกี่บาท
900,000นะ
เออถ้ารู้งี้ทำไมเราไม่เปิดเซฟตั้งแต่แรกวะ
เอาก็เราไม่รู้ไงว่ากุญแจมันอยู่ไหน
หาทางออก เธอทางออกบอกว่า ออกห้องใต้ดินนี่ไง ว่าน เนี่ยมันบอกอยู่ใน basement ดูดิ
ไปเด้ ไปสิ เราคิดว่าเราจะได้จบแบบ happy ending เหรอ
ไม่คิดว่าเราจะได้จบง่ายๆเหรอเกมมันใช้จบง่ายๆเหรอ
อืมอะไร
โอ้กลัวเนี่ยจริง เสียงอะไรอ่ะ เธอเสียงอะไรเมื่อกี้
เปิดประตู
อืม เนี่ยมันบอกทางนี้ไหมเหรอ เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยเร็วเธอนะ
เฮ้ยทางออกลับ โอ้แค่นี้แล้วก็มีเงินเป็นล้านแล้วเธอ1.4 ล้าน
อือหือ
อ่ะคิดเอา
ไม่น่าไว้ใจเราไม่น่าจบแบบ happy ending อะ
happy ending ดิ มันคงไม่มีตัวอะไรโผล่มาหรอกใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
เธอไม่กัน
เธอวิ่งวิ่งดิวิ่ง
โอ้ยวิ่งแล้วมันวิ่งได้แค่นี้
ตามเขามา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 
มันวิ่ง
เดี๋ยวขอลองหาทางเลย
โอ้ยไม่ชอบอยู่คนเดียวเลยว่ะเล่นแบบผีแล้วอยู่คนเดียวเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ในที่สุด สวย ออกจากบ้านโง่ๆเลยแล้ว
อืม
คุณหาทางออกเจอแล้วตอนนี้คุณเป็นมหาเศรษฐีแล้วเนื่องจากคุณรวยมาก คลิปนี้ผมอาจจะมีแบบป่วงๆบ้างก็คือผม <laughs> ไม่รู้ว่ามีไฟฉายนะครับ ก็คือทั้งเกมก็คือไม่เปิดไฟฉายเลย แล้วก็อาจจะมีบางตอนของคลิปที่เสียงดังนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวสื่อสารกันเลยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อติดตามเป็นคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ